แต่น้องแสนหลายโตอยู่น้องแสน
เอา
แต่ขน้องแสนในประเทศ
สวัสดีครับมาอีกคอกหนึ่งนะครับ
ยันจะมาเอาแล้วน้องแสน
อ่า
ครับ
คอกของ
พ่อกรมครับ
พ่อกรมนะครับเนี่ยครับคุณพ่อพ่อกรมเจ้าของคอกนะครับ เรามีควายอยู่
สี่สิบตัว
ประมาณสี่สิบตัวครับเบิดคอกเนี่ย เมื่อนั้นไปพ่อลูกชายเราอยู่ตลาด เราบอกว่า
เดี๋ยวไอ้ไม่
สิขายว่าซั่นเราว่ามีหลายตัว
ไม่มาไอ้ไม่มา ประกาศกันลูกมันออกมานำบ่
เดี๋ยวเขามาเบิ่งควายแล้วเนาะเราจะเปิดราคาเท่าใดเบิ่งความงาม
ลูกมันออกมานำบ่
ของแต่ละตัว
มันบ่ออกมาดอก
อะไรตัวอะไร
อันนี้เป็นควายของ
เอาออกมานี่ก็ได้หรอ
อีสานนะครับ
เดี๋ยวย่างย่างมันสิก็ได้ละเอามันสิก็ได้
ออกมานี่ก็ได้นะ
อยู่ภาคอีสานบ้านเหมือดแอ
อ
ตำบลโคกสะอาดไปโนนสะอาดสิครับตำบลโนนสะอาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
ี เป้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาอีไม้ก่อนยังไงเป้ เอาทีละตัวทีละช็อตทีละช็อต
พ่อเลี้ยงมาจากปีแล้วครับเนี่ยควายเนี่ย
ห้าปี
เลี้ยงเพิ่งเลี้ยงมาหาปี โอ้คือมีหลายตัวเลยครับ
คือใจบ่ถอกบ่ถอย
ซื้อใส่บ่ถอย
นี่ครับแสนมีตัวเดียวราคาแสน
ถ้าได้ออก ถ้าได้พอออกลูกเองจากตัวบ่นี่ครับเนี่ย
ออกแล้วตอนนี้ออกตอนนี้ออก
ราคาแสนมีตัวเดียวครับมีตัวนี้
ตกสามตัว
อืม
ตัวเดียวนอกนั้นมีแต่ตำแสนเบิดอยู่นี่
จากปีแล้วครับตัวนี้
นี่
แม่นี่
หกปีเจ็ดปีแล้ว
ไม่ไม่
อ๋อลูกมันได้ลูกจากตัวแล้วครับ
ลูกสามตัว
ลูกสามตัว
ไฟคอกนี่ราคาแสนมีตัวนี้ตัวเดียวนอกนั้นมีแต่ตำแสนเบิด
ตอนนี้ท้องว่างกันบ่ครับตัวนี้
ท้องเต็มท้องเต็มอยู่
ท้องเต็มได้ทับตัวใดมาครับ
นี่พอมันยินได้เลยยินเลย
อ๋อพอในพอในคอกพอธรรมดา
ไปธรรมดาธรรมดาครับ
ควายพื้นบ้านบ้านเฮานี่แหล้วเนาะเอา
ไปเพื่อนบ้าน
บ่ได้ไป
แต่ความสูงพันร้อยสี่สิบ
อ่ะร้อยสี่สิบครับตัวเนี้ย
<laughs> ครับ
เขาแสนสามเขาแสนสามห้าพันนะพอขายเขาจะเอาแสนสี่นะแต่กับลูกคน
เป็น เห็ดแม่พันธุ์ได้
มันมีตัวเดียวราคาแสนมีตัวเดียวแล้วกันมีตามแสนเบิด
ค้ากันอยู่ห้าพันพอขาย
ตอนนี้มันเลี้ยงลูกป่ะครับ หรือว่า
มีครับลูกเดี๋ยวเดี๋ยวลูกบ้างลูก
เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกมัน
อ๋อเอาเลยครับเอาเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งเบิ้งแม่ครับเบิ้งแม่ก่อน
ยังสุดยอดเลย <laughs> เออได้ลูกมาแล้ว
เบิ้งความหนาความลึกครับ เดี๋ยวเบิ้งรอบๆกันครับ
มีตัวเดียวนี่แหละแสนในคอกนี่นอกนั้นมีตามแสนเบิดนี่นี่
ร้อยสี่สิบนะครับตัวนี้ร้อยสี่สิบ
ครับร้อยสี่สิบเอ็ด
ร้อยสี่สิบหนึ่งนะครับเราวัดแล้ว
วัดแล้ว ให้ลูกดีรับประกัน
อ่า
จะให้ซะละแม่นี่ให้สนคน น้ำบอกลูกไม่อยากสนคนไหมครับ ปัญหามันน่ะ
ไปอ่ะลูกมัน แม่เราหาทางคน
ให้
อ่าเบิ้งแข้งเบิ้งขาครับผม
จะเบิ่งพ่อมันน่ะพ่อขี่ไล่เบิ่งลูกมัน
ครับ
งามปัญหยวกขาวจั่ว
คนคนคนหาแม่ลูก
พ่อบ่ดีปานใดแต่แม่ดี
เบิ้งเอาเด้อครับพี่น้อง มองแด
มี มีแสนตัวเดียวนี่แหละนอกนั้นมีตำแสนเบิด
ตัวนี้แพงที่สุดในคอกครับผม
แพงก็หมูครับในข้อครับ
อ่าแต่ว่าเจ้าของเราก็เปิดราคาคือกันครับ
ครับเอาให้แสนสามแล้วพอขายมาตรงๆ
อืมครับเพิ่นให้แสนสามเราบ่ขายว่าซั่นครับ
<laughs> ครับที่เอาแสนสี่
แสนสามห้าพันจะเอาให้
เสียวแสนสี่ อืม
<laughs> ลูกมันดี แล้วนอกนั้นตำ ตำแสนเบิดใช่ไหม
อ่าลูกมัน
อ่าลูกมาแล้วครับ ลูกตัวเมียป่ะครับ
เป็นไงครับ
อ่าลูกตัวเมียนะครับ นี่ลูกลูกมัน จากเดือนแล้วครับเนี่ย
ที่ห้าเดือนเนี่ย
สี่หาเดือนนะครับ
นี่ทับตัวนี่นะเบิ้งพ่อมันขี่ไล่นะครับ
อ๋อ
ทายเบิ้งพ่อเพิ่งกับลูกเดือดเลยไปเบิ้งพ่อมันนะครับพ่อพันขี่ไล่นะเบิ้งมันให้ลูกมาเลย
โอ้ให้ลูกมางามครับเนี่ยตัวนี้
ครับ
ลูกมางามตัวเนี้ย นี่เบิ้งพ่อครับ
เบิ้งไทยเบิ้งพ่อขี่ไล่
แกะเนี่ย
อันนี้ครับพ่อ
พ่อขี่ไล่พ่อ ควายธรรมดาควายพื้นบ้านธรรมดา
ตัวธรรมดาพื้นบ้านนะครับ
เลี้ยงโดนเลี้ยงหลายปีมันแพร่พันธุ์หลายนะครับ
นี่ครับคือพอพอเขาพอพอฝูง
แล้ว ไอ้เป้ปะเนี่ยไอ้เป้จะบาท
คุ้มฝูง พอคุ้มฝูงบ่ได้บ่ได้งามปานใด
เก้าสิบ
เป้เจ็ดหมื่นเป็นแปดหมื่น
เก้า
เอาเปิดเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่เป้
ห้องเท่าไหร่
เป้บาทแล้ว
แม่ลูกว่าหานะ
นะ
ห้องเท่าไหร่ครับ
แสนสี่
ห้องสิบสี่นะครับ
ครับผม
มองเอาละสิบสี่ห้องแสนห้าพุ่นละ
อ่า อ่าห้องสิบสี่สิบห้า เนี่ยคันว่าคันว่าคันว่ามองเอา
เป้
<laughs> สิบสี่เอาเดี๋ยวใครมาคุยกันนะครับเนาะ
แล้ว
อืม
เดี๋ยวเบิ้งติดตัวต่อไปก่อนเบอร์โทรจะเอาไว้ช่วงท้ายนะครับเบอร์โทร
อีเป้จะบาทอีเป้
เพราะว่า เก้าสิบ
อ๋อควายอยู่นี่ก็มี
ทีนี้ตำแสนเบิดวะเนี่ยเดี๋ยวจะตำแสน
อ้วนๆนะครับ หญ้าเพิ่นปลูกเองเลยจังไหนครับหญ้าเนี่ย
นี่ก็ทับเพื่อกัน ง่ายแล้วล่ะนี่เดี๋ยวผมอย่างนี้
อ๋อนี่ครับมัน
อันนี้ บ่ฮอดบ่ฮอดร้อยสี่สิบร้อยสามสิบ
นี่ เพิ่นมีแปลงหญ้าเพิ่นอยู่ใกล้หนองน้ำพร้อมครับเนี่ย
นี่ร้อยสามห้าบ่ฮอดร้อยสี่สิบมันเจ็บตำแน่จักหน่อย
อืม ตัวนี้ร้อย
มันบ่พัน
ลูกงามนี่ลูกลูกสูงนี่น่ะ
ร้อยสามสิบห้านะครับร้อยสามสิบห้า
นี่ลูกลูกงามนี่ลูกสวยเลยแบบ
โอ้แต่แต่ลูก
พอบ่ดีบ่ได้ทับน้ำเสียจักตัวเคยนี่ปีละลูก
แต่ลูกแต่ลูกสูงไว้
อ่าลูกไว้น่ะแม่ก็มันแล้วทับแล้วแม่ก็ได้
ครับ อันนี้ร้อยสามสิบห้านะครับท้องสามเดือน
ท้องแล้วสามเดือน
ไอแม่แสนนั่นท้องท้องบ่ครับ
ท้องคือกัน
ท้องครับ
ท้องยักเดือนครับ
จะไล่กันเนี่ยนะสามเดือนคือกัน
อ๋อสามเดือนนะครับแต่ตัวนั้นแสนสี่ ในท้อง
นี่เก้าหมื่นครับ
มีท้องแล้วก็ได้ลูกตัวเมียนะครับ
อันนี้เก้าหมื่นนี่แม่นบ่ลูกมันอ่ะนี่ครับลูกมัน
อันนี้ตัวนี้เก้าหมื่น ครับ ลูกกับตัวเมียนะครับ
ครับ
ลูกสามเดือนครับผม
น่ะพ่อมันขี่ไล่น่ะมันให้ลูกดี
ท้องสามเดือนลูก
<laughs> บ่ได้ทับน้ำเสียจักตัวเนี่ยปีนี้ที่ทับน้ำเสียเบิดเลย
ลูกห้าเดือนลูกห้าเดือน
อ่าท้องสามเดือนลูกลูกมันหาเดือนครับผมอ่าสับสนเนี่ย <laughs> อ่าตัวนี้ท้องท้องสามเดือนแล้ว
ครับอันนี้บ่ฮอดร้อยสี่สิบเนี่ยร้อยสามห้า
ทับ ครับ ครับทับในฝูงพอตัวนี้แล้วมันเนาะอ่า
ครับนี่นะครับนั่นตัวเดียวนี่แหละครับ
พอเขานี่แหละครับพอคอกนี่แหละ เอาสำหรับผู้ใดที่หาแม่พันธุ์ห้องเก้าสิบพอได้ครับตัวเนี้ย
เอาอีสวยไปเลย เอาอีมาเอาอีเหลืองก็อีเหลือง
ห้องแสนนะตอนที่ออกมึงเข้าสิบ
อ๋อห้อง
เอาอีเหลืองไปห้อง
แม่ลูกนะครับแสนหนึ่งเนาะเอารอห้องแสนหนึ่ง
แปดเจ็ด เอาอีเหลืองห้องเจ็ดพันห้านะ
แต่ว่าหม่องสิเอาแล้วผัดว่าเก้า
ห้องไร
คือสิบได้ต่อยากหรอกครับคันว่าห้องแสนหนึ่งสิเอาเก้า
บอครับแมนครับ กันให้ฮอดแสนมาเลยต่อ
<laughs> แล้วบอกหม่องสิเอาอยู่
ครับให้ฮอดแสนมาเลยต่อ
เอากลับมาบอกมาบอกกันเอาครับอยู่คอกแล้วมันมีหลายตัว
อีนี่ก็ได้ลูก
นี่ครับนี่แหละ
อ่ะเดี๋ยวเบิ่งอีกก่อนครับ
งามนี่นี่ก็ท้องแล้วกัน ไว้นี่ท้องอยู่สองตัว
เบิ่งรายละเอียดเก็บรายละเอียดแต่ละตัวไปครับผม
อันนี้ตั้งแต่น้อยๆเขาไปประกวดเนี่ยความสูงแพ้เขาเนี่ย
อืม
แต่น้อยเขาไปประกวดตั้งแต่
นี่ลูกสองตัวเลย
อายุมันเป็นสาวเนี่ย
ลูกสอง
ครับแต่น้อยเขาไปประกวดแต่อายุความสูงแพ้เขาน้อยเดียวแพ้
จากปีแล้วครับตัวเนี้ย
ไอ้ลูกสองตัวก็อยู่มันห้าปี
ของมัน หกปีหรือ
ห้าปีนะประมาณห้าปีลูกสอง
ลูกสองตัวซื้อมาแต่น้อยเลยครับ
เคยไปประกวดแต่ว่าแพ้ความสูง
ครับแพ้เขา
อ่าแพ้ความสูง
ลูกลูกก็สวยได้ลูกเพิ่นน่ะเด้อ
แต่ตอนน้อยๆมันงามมันงาม
อ่าเบิ่งลูก
นี่ลูกกับตัว
ไปเลย
ครับนี่ลูกเขาลูกเขาลูกเขากับตัวเมียครับส่วนมากเลยลูกในคอกนี่สิเป็นแต่ตัวแม่ครับผม
เมียเหมือนกัน อ่า
แต่เดี๋ยวพอมันขี่ไล่น่ะกันพ่อดีๆเนี่ยอยากบอกกันแหละ
อืม นี่ครับลูก
ไอ้ตัวนี้เย่วันนี้น่ะตัวนั้นนี่น่ะ
อ๋อตัวนี้ใหญ่เอา
อ่า
แต่ว่าสิขายแต่สิว่าสิขายแม่ลูกกันบ่ครับ
เด็ก เออ
สิปล่อยแม่ลูก ลูกตัวนั้นจากเดือนก็ลูก
ซ้ำกันน่ะออกกันไล่กันออก
อ๋อ สามสี่เดือนนะครับเนาะสี่ห้าเดือน ประมาณสี่ห้าเดือน
ไว้มันลงตัวมันลงเล็บว่างั้นนะมันเจ็บปากเจ็บอย่างลงเล็บ
ครับ
อันนี้
อ๋อ
นี่เล็บมันยังงะอยู่ต้น
โอ้ดิกี้งามมันมาสบ
แต่ว่าบ่
มาสบ
มีอันหายเบิดแล้วเนาะครับอันซุ้มโรคปากเท้า
หายไปแล้ว
ครับผม
เปื่อยน่ะหายเบิดแล้วเนาะ
แต่ว่าเล็บมัน
โอ้บางนึง
อ่า
เล็บมันงาที่ออก
นี่เข้ามาใกล้เหม็น
โอ
ซื่อๆน่ะ
หลายเหม็น้ตึ๊บ
ครับอ่าตอนนี้ก็รอดผ่านวิกฤตมาแล้วครับ
เออ
เอาที่เปิดเท่าไหร่ครับแม่ลูกคู่นี่
บัดนี้บัดนี้
เปิด
แม่นี่
เอาละ
เท่าไหร่
แม่นี่เปิดเจ็ดสิบห้า
อ่าเปิดเจ็ดสิบห้านะครับเนาะ
บัดนี้เอาราคาต่ำลงผมเอาไล่ต่ำลงมาเลยราคาฮอดสามหมื่นสี่หมื่นพี่ละมีเบิดครับเดี๋ยวจะจัด
อ่า ครับผม อันนี้ก็สามหมื่นสี่หมื่นแล้วพี่น้องหาฟังอยู่เนี่ย
ก็มีสามหมื่นสี่หมื่นก็มี
<laughs>
อ่ามีเบิดทุกราคา
ผู้ใดก็บอกว่าอยากได้ถึกถือขาถึกถึกเนี่ยฮะ
ครับเดี๋ยวจะได้ถึก
อันนั้นแม่ แม่นางอันสามสิบเจ็ดนะ
เอาเอาเอาอีสวยอีงามอีสวยงามงามนะ
โอ้ยงามบ่เปิด
เดี๋ยวรอเบิ่งครับ
อีสวย
ควายเราก็มี
อีสวยบ่มีลูก
หลายครับ
แม่นางก็มี
อีดำอีดำบ่มีลูก
เป็นควายพื้นบ้านธรรมดานะครับ
อีดำบ่มีลูก
แต่ว่าผสมไว้ตัวแม่แสนนะเราผสมเราผสมไว้เห็นบ่ครับ
นี่นี่ถือกระมูในคอก ราคามาตรฐาน สามสิบห้าพัน
อ้าวตัวนี้สามสิบห้าพัน
ราคามาตรฐานราคาขายดุบนขายเนี่ยครับขายดุ ต่ำกว่ามูควายราคา
สามสิบห้าพันนะครับ
ครับถือกระมูในคอก
เอา
เนี่ยลูกมันเลย
มันป่วยนะครับ
มันป่วย
ลูกมันออกมัน
ป่วยแล้วก็แฉวล้นพ่อมันก็เลยเป็น
มันคิดว่า ลูกมันออกแม่มันลูกว่าได้เนาะออกกินนมมาแล้วแต่ซอยหมดสองกล้องแล้วเลย
อ๋อครับผม
ไม่ได้ไม่ได้กินนมแม่นะครับ
ยัง
ท่านได้หายดีบ่เนี่ยป่วยนะครับ
หายไปแล้ว
หายไปแล้วครับเอาไว้ลบลบ
เอาหายไปแล้วเอา
ราคาถือกระมูอีนี่
ถือกระมูต้องเอาไปขุนเอาไปรักษาเอาไป
นะครับ
ให้กินอาหารนะ
ลูกสองตัวเนี่ย
ทายพยาธิบ่นะครับท่านได้ทายพยาธิเทียบบ่เนี่ย
หายครับ
ฉีดเอาเนาะฉีดข้าว
อ๋อ โอ้ครับ อ๋อตัวนี้ถือกระมูเนาะลูกมันอยู่ไหนครับหรือว่า
นะครับลูกไม่ได้กินนมแม่ลูกกินนมแล้วแต่
อ๋อนี่ ลูกด้วยครับ
เออ
ซอยกวากเอา
โอ้
มันกิน
คือกินดีแท้ล่ะครับ
มันกิน
เบื้องหน้า
ตัวผู้ตัวเมีย
แล้วแต่ซอยหมดสอง
ปันลิงหน้าปันลิง
โอ
สอง
ปัน
ส้องหลังมันก็เซากินมันก็พอกินนมแม่มันซื้อยาน้ำนมมากอกมันด้วยนะ
อืม เอา เมียลูกนะครับเปิดแล้วเปิดสามสิบห้านะครับอ่ะ
ครับ สามสิบห้าพัน
เลี้ยงลูกตัวใหญ่มันน่ะ
ตัวนี้เราว่าเราเพิ่งเพิ่งหายป่วยครับผม
เพิ่นที่บ่เสียเด้ลูกตัวใหญ่เบิ่ง
เนี่ยลูกตัวใหญ่มันน่ะ
นะครับลูกตัวใหญ่มันเพิ่นที่บ่เสียอันนี้มันป่วยเนี่ยออกช่วงมันป่วยลงเล็บพอดี
อืม
เนี่ยลูกตัวแรกมันน่ะ
อ่าอันนี้ลูกตัวแรกของเขาครับผม ลูกตัวแรกของเขา
อันนี้มันโอ้ออกมาแม่มันลูกไว้ตั้งเป็นอาทิตย์เนาะมัน
แต่ว่านี่ ออกมาช่วงป่วย
กายตายแล้วมันกายตายแล้วอ้วนแล้วเด้อ
มันแล้วแต่ซอยสองสองหลัง
เราผ่านวิกฤตมาแล้ว
อืม
เอาเพิ่นที่ป่วยสามสิบห้าครับคู่นี่
ครับ
มองเอาละสามหมื่นห้า
อันนี้
ยังค่อยมาต่อรองหรือว่าจังไดก็มาคุยกับเราได้ครับ
ครับ
อ่ะ
อันนี้ราคาต่ำสุดในคอกนี่
เบิดหรือยังครับตรงนี้คลองนี่
แม่นางแม่นางแม่นางอยู่ห้าหมื่นเอ็ด
แม่นางห้าหมื่นเอ็ด
ห้าหมื่นเอ็ด วันว่าแม่นางธรรมดาแม่นางมัน มันแล้วครับ
ทับรอนมาครับ
ทับแล้วผ่านแล้ว
มันแล้วครับมันบ่แก่ดอก
มันไอ้ตัวนี้แล้วเด้พอมันนี่แล้วเด้พอควักนี่ละ
ผ่านเดือนแล้ว พอมันเนี่ย เออก็มีตัวเดียวนี่ละ
มันสามสี่เดือนนี่แหละบ่ได้มันแก่หรอกครับ แต่เป็นแม่นางซื้อมาแพง
อ๋อครับผม
<laughs>
เอาแล้วบอผสมหลอดผสมอย่างน้ำเพิ่นเนาะเราเอาใน
สวยสวยบ่ครับ
พื้นบ้าน
คอกนี่ละ
อันนี้ทับทับตัว
พื้นบ้าน
พื้นบ้านพื้นบ้านพื้นบ้านแท้ๆเลยเนี่ย
สวยสวยออกมาสวย ความสูงร้อยสี่สิบเพื่อกันนี่
ร้อย ร้อยสี่สิบพัฒนา
ครับ
วัดแล้วมั้ครับเนี่ยวัดแล้วมั้
แม่นาง วัดแล้วครับ
ร้อยสี่สิบครับตัวนี้ แม่นางจากปีแล้วครับปีเท่าไหร่ละหรือสอง
เอามันไว้สามปีแล้วไว้สามปี
ซื้อเขามากันไหมครับ ซื้อเขามาเพิ่งทับเนี่ย
โอ้ โอ้พึ่งทับ พึ่งทับ
ซื้อเขาหน่อยมามัน
ท้องได้จากเดือนแล้วครับ
ห้องในเดือนเดียวเลยล่ะ
เพิ่ <laughs> งทับ
เอาท้องเดือนเดียว
แม่นางแม่นาง
แม่นางนะครับ
ครับ
เจ้ามันล้นมันลงโต
อ้วนแล้ว
อืม
น้องก็ให้เจ้า
อ้วนแล้วล่ะเบิ่งสภาพอ้วนแล้ว
แม่นางเปิดที่ห้าสิบเท่าไหร่นะ
เอ็ดครับห้าสิบหนึ่ง
ห้าสิบหนึ่งนะครับเอาห้าสิบหนึ่ง
ครับต่อได้ก็บ่หลาย
อ่า
<laughs> ต่อได้อยู่แต่บ่หลาย
ถ้าเอาหลายตัวก็สิต่อได้หลายอยู่ดอกกันว่าครับ
ได้ครับได้หลายว่าที่ขอขอขอกินก็ได้นะ
ถ้าเอาหลายตัวก็สิต่อได้หลายครับเนี่ย
ครับผมครับ ได้เบิด
เอาเราเปิดห้าสิบเอ็ดนะครับแม่นางตัวเนี้ย
มามาแม่ไงมามาเพี่ไว้อ่ะ อ่ะ
แม่ใหญ่แม่หลักงูพุ่นบ่เนี่ย
ในท้องท้องหนึ่งเดือนแล้วเอา
แม่หลักงู
แม่ไง
ก็บ่แพงดอกแม่หลัก
เอาอันนี้แม่รักครับผม
แม่นี่เปิดแสนหนึ่ง
แม่คอกเปิดแสนหนึ่ง
ลูกซ้ายมันเปิดซ้าย
กับกับลูกกันมาครับ
แม่หลักแม่หลักแม่เข้า
เออ
อ่ากับลูก ลูกอ่าลูกเขาตัวนั้นครับเนี่ย
ลูกซ้ายมัน
อ่าลูกชายลูกชายจากเดือนแล้วครับ
ห้าเดือน
ลูกชายหาเดือนนะครับ
อันนี้ ร้อยสี่สิบสี่นะครับ
อ่า
สูงกว่าหมูในคอก
อ่าสำหรับผู้ที่หา
แม่ใหญ่แม่ใหญ่แม่หลัก
แม่ใหญ่ร้อยสี่สิบ
สี่เซน
คือเสี่ยวไปพัฒนานะครับเนี่ยร้อยสี่สิบครับเพราะว่าร้อยสี่สิบสี่นะครับ
ครับ ร้อยสี่สิบสี่ ครับสูงกว่าหมูในคอก
อ่าสูงกว่ามูในคอก
ราคาถูก
เป็น
ว่าอีนี่
เป็นแม่คอกประจำคอกของเราเลยละครับแม่หลักของคอกเราเลยนะ
ครับแม่หลักหมูแม่หลักแม่หลัก ครับให้ลูกดี
ให้ลูกดีลูกเราก็งามครับตัวนั้นตัวผู้ครับ
ครับ
เดี๋ยวมันขายสี่หมื่นเลย ปีละลูกแม่ก็ท้องเราสามเดือน
ครับผมให้ปีละลูกโอ้บ่ธรรมดาเลยครับ
รับประกันพร้อมพออยู่นี่มีแต่คัดไว้เบิดปีละลูกยังเอามาเลี้ยง
ฮะ อีแสนอีแสนสามเพิ่นร้อยสามสิบห้านะผมประกล้าซื้อเลยนะ
ปีละลูกครับเป็น
ความสูงประมาณนั้นนะอ้วนอยู่
แม่คอกของแม่รักของเราครับ
ลูกงาม
ร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วว่า
ยายนก พาไปเบิ่ง
สำหรับผู้ใดที่สนใจ
แสนสามแสนสี่
แม่พันธุ์ร้อยสี่สิบนะครับเนาะ
ตัวห้องแสนห้ากับบักดอนในวันห้องกับ
หายากครับร้อยสี่สิบ
<laughs> ไปว่าร้อยสาม
เพราะว่าช่วงนี้กำลังที่ มีการเริ่มพัฒนากันขึ้น
ครับ
ต่างคนต่างที่หาแม่ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบแต่ว่าอันนี้เป็นพันธุ์พื้นบ้านแต่ร้อยสี่สิบก็ถือว่าโอเคแล้วครับ
แม่นครับ แม่นครับ
เปิดที่เท่าไหร่ครับแม่ลูก
แสนหนึ่งพอดีครับ
แสนพอดีนะครับเปิดที่แสนหนึ่งกับลูกตัวผู้นะครับเนาะแม่ลูกเนาะอ่าแม่ลูกตอนนี้ท้องบ่บ่ทันได้ท้องกันบ่
ท้องครับท้อง
ท้อง
ท้องสามเดือนนี่
ท้องสามเดือนเอาก็แสดงว่าซื้อไปก็อนาคตได้สามตัวแล้วสินะ
แม่นครับ
อ้าวบ่แพงบ่แพงครับ
บ่แพง
อ่าผู้ใดสนใจก็โทรมามีอีกบ่ครับเบอร์นี้ยังคล่องเนี่ย
ไปทางพุ่นก็มีไหมอยู่ครับทางพุ่นอ่ะ
อ่าไปคอกนี่เบิดแล้วนะครับแม่นี่แม่ลูกนะครับท้องพร้อมแล้วก็ได้ลูกตัวผู้ครับสามเดือนนะครับ
ทางพุ่นเพิ่นทายแล้วเด้อน่ะ พื้นบ้านธรรมดาละครับสี่หมื่นสามหมื่นก็มีครับ
ครับควายพื้นบ้าน อ่าห้องแสนนึง
ขายน้ำบ่อซึ่งราคาพันบ้านมันบ้านอ่ะ
เอาแล้วแต่ครับแล้วแต่เจ้าของเลยครับอยากขายตัวใดบอกเลยครับผม
โอ้ ขายเบิดทุกตัวครับ
เอา
แม่นี่กับลูกก็
เอาสิ
เอาหลักๆก็ก็ได้เอาแต่ตัวงามๆมาก่อน
เอาพ่อพันธุ์เอา
เห็นบอก
ครับผม
แม่นี่เปิดห้าสิบห้าเนี่ยกับลูกมัน
อ๋อนี่แม่เนี่ย
อืมนั่นลูกมันลูกตัวผู้
ลูกลูกตัวใหญ่ป่ะครับหรือตัวน้อย
เอา
หมอตัวน้อย
อ๋อลูกตัวน้อย เปิดหาสิบหารป่ะครับเนี่ย ร้อยสามสิบกว่าครับเนี่ยเกือบร้อยสี่สิบ
อืม
พอพันลูกดีเบิ้งลูกเบิ้งลูกมัน
ลูกตัวเท่าไหร่ครับเนี่ยลูกตัวที่เท่าไหร่
เพราะมันขายพ่อได้
ลูกตัวที่สาม
ลูกตัวที่สามมา
ขายลูกก่อน
แม่มันก็ประมาณห้าปีนะห้าปีกว่า
พ่อไม่ดีแต่ว่าลูกดี
เปิดเท่าไหร่ครับพ่อห้าสิบเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าเนาะอ่ะ แม่ลูกนะครับห้าสิบห้า ก็อยู่ประมาณนี้เนาะนี่แหละเนาะครับบ่บ่ถือว่าแพง
อืม บ่แพงบ่ถือพอซื้อพอ
อ่า
ฟังกัน
อันนี้พ่อไม่ดีแต่ลูกดีครับ
เอาสิสิปล่อยมันดิครับ
ปล่อยคือกัน
ห้าหมื่นห้าคือกันนี่ก็ได้
อ้าว
หกสิบเดี๋ยวหามาได้บาท
เอา
ค่ามาตรฐานค่ามาตรฐาน
ที่ขาดทุนเลย
อืม
ค่าต่อค่าแต่เลยมัน
อ่า
บ่ต่อบ่แต่นะบ่ให้ต่อ
พอ
บ่มีดอก
พอ
ค่ามาตรฐาน
พอเราสิเอาหกสิบแต่ลูกชายเราใจดีให้ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เอา
ห้าหมื่นห้าครับ
จากปีแล้วครับ
มองขายมองขาย
จากปีแล้วครับสี่ปีแล้วมาครับ
สี่ปี
มองขาย
เอา
ปีนี้
มองขาย
เป็นพ่อประจำคอกนะครับ
ครับ
ให้ลูก
ลูกดี
ให้ลูกก็ตามที่เขาเห็นนี่แหละครับ
เบิ่งลูกมันเลือกแต่ละตัว
อ่านี่เราเปิดห้าสิบห้านะครับสูงประมาณร้อยสี่สิบ
ครับมองขายเด้
ร้อยสี่
กว่า
ร้อยสี่สิบกว่า
แม่นครับ
ครับร้อยสี่สิบกว่า
ร้อยสี่สิบกว่า
ควายสี่ปีนะครับเอาเอาไปเป็นพ่อคอก อ่าครับผมห้าสิบห้าไปตัวต่อไปครับผม
เอาแม่นางน้อยราคาแพงบ่ครับ นั่นน่ะไอ้เพิ่นมาแล้วอัน ฟาร์มที่เพิ่นจูงไปเมื่อกี้นะครับ
อ๋อครับ
ไป ไปงาม
ลูกเบิ่มนะจุงลูกเบิ่มมาเปิดไปละ
เอาอันอีเรื่องอี
เปิดหกหมื่นนั่นน่ะ
สวย เยเต้นเต้นเต้น
น้อยอยู่ตัวแพงเนี่ยลูกเบิ่มเนาะ
เต้นเต้นเออธรรมดา
ครับ อ่ะ
ของดีก็ต้องมีราคาแพงนี่แหละ
ต่อไป
ขายได้เขาขายครับไม่ได้บ่ขายนะ
ลูกเบิ้มนะครับ ลูกเบิ้มนะครับ
เบิ่มลูกเบิ่ม
ลูกเจ้าเบิ้ม
เบิ่มพันล้าน
แม่เขาอยู่ไสครับ
แม่เขา
แม่อยู่แล่นน้ำพุเบา
ซื้อขอขอเขามา
อ๋อ แม่เขา
ขอเอาตามตามเรา
อ๋ออันนี้ไป
พี่น้องกัน
อันนี้ไปขอ
ขอแบ่งขอซื้อเขา
ขอแบ่งลูกมาครับลูกของเบิ้มนะครับ
ครับ เราเราพี่น้อง
ลูกเบิ่มพันล้าน
ลูกของเบิ้มพันล้านนี่ครับอ่ะ
ฟาร์มฟาร์มไงเขา ขอเขา
เปิดหกหมื่น นับยอก
หกหมื่นหกหมื่น
ตัวเมียนะครับจากปีแล้วครับถึงปียัง
ตัวเล็ก จิ๋วแต่แจ๋ว
ปีปีที่น้อยนี่ละปี
ปี
ปี
เดือนสอง
สองเดือน
น้อยๆครับอ่ะปีสองเดือนนะ
เดือนนี่ละ
<laughs> ปีสองเดือน
ครับ ลูกเบิ้มนะครับเนี่ย
จับเพื่อนบางงามมาจับหันไปทั้งคนคน หันหน้ามันตัวเออ
อ่าเออเบื้องหน้าครับเบื้องหน้าเบื้องหน้าครับ
นกเอาเสร็จแล้วเออสวยงามอ่ะ
สาวน้อยครับสาวน้อยปีกว่าๆครับผม
ครับ
ลูกของเบิ้มนะครับเนาะ
ราคาหกหมื่น
ลูกเบิ้มพันล้าน สูงประมาณร้อยเกือบร้อยประมาณร้อย
พอร้อยดอก
ร้อยยี่สิบห้า
สามสิบเลยเด้อครับ
ร้อยอยู่ดอกร้อยอยู่ดอก
ร้อยยี่สิบห้าครับบ่ฮอดร้อยสามสิบดอก
อ๋อร้อยยี่สิบห้าแล้วครับปีกว่านะครับร้อย
ยี่สิบห้า
ถือว่า อนาคตสูงเลยครับตัวนี้
ครับแต่ราคาสูง
ขายก็ขายไม่ได้ขายก็
ราคาเรา ลอง
เบิ่ม
คุยกัน
ไว้ที่
พันล้าน
หกหมื่นนะครับ
เออเปิด
ครับราคา
อ่า
หกหมื่น
หกหมื่น
ลองไว้หกหมื่นนะครับลูกเบิ่มนะครับ มีใบมีหลอดบอ
บ่เขาออกมาขายว่าเขาบ่ออกมาว่ะ
อ๋อครับ แบ่งกันมาจากพี่น้องนะครับเนาะ
พี่น้องครับพี่น้องก็เลยบ่ได้ดิก็มั่นใจกันนะครับ
อ่า พี่น้องเพิ่นมั่นใจกัน
ขอแบ่งซื้อเพิ่น
บ่ได้ขายกันจะไว้
เสี่ยวเราเสี่ยวมา
ครับ
จะได้เลย
เฮ็ดพันธุ์เลยความหมายน่ะ
โอ้เสี่ยวมาเฮ็ดพันธุ์แต่ว่ามื้อนี้เราลองเปิดราคาเบิ่งเนาะเพื่อผู้ใดสนใจก็
อืม
เราเขามันดีนะเสี่ยวมาเฮ็ดพันธุ์เราแม่ใหญ่
ลองเบิ่งครับ ลูกของเบิ่มนะครับ
เอาเจ้าอย่า
ซื้อเขามาแพง
เย็นอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าเสีย
เปิด
เขาว่าเบิ่มพันล้านละเขาบ่ตัวเราว่าพี่น้องกันนะ
อ่าเปิดที่หกหมื่นนะครับอ่ะฝากผมไปตัวต่อไปครับผม
ฮะ
อ่ะ
บ่แม่นจังไดพี่น้องกันนะ เบิ่มพันล้านนะ
โอเคครับผมไปเบิ่งขอบคุณเลยครับผม เบิ่งขอกต่อไปครับ ลูกเบิ่มหกหมื่นนะครับอ่ะ
ฟอกนี่บนห้องไว้เจ็ดหมื่นห้าเนี่ยแม่ลูกเนี่ย ไปลูก ไป ไปลูก ไป
มาออกมาพี่ออกมาพี่
เออจุงเอาไปนี่
ออกมาข้างนอกกันเร็ว
ไปไปแม่แก้ย่างมาแก้มาก้อนท้องออกมา แม่ลูก แก้แล้วมันออกมาเลย ไปไป
ตอนนี้
แก้เขาวันนั้นนะไปแก้แต่นั้นนะ
เยี่ยมลูก
ตั้งแต่ตั้งตั้งแต่ก่อนหน้านี่พากันเลี้ยงหยังครับ
ที่เลี้ยงงัวตัว
เลี้ยงวัว
มันหันมาเลี้ยงควาย
อ๋อเราหันมาเลี้ยงควายมาครับ
ยาง ไว้ยางห้าปีแล้วหันมาเลี้ยงควาย
อะไรนะ
อืม มัน
เนี่ยพ่อท้อง เกือบแปดหมื่นละเจ็ดสิบเก้าเนี่ยพ่อท้องแม่ลูกครับ เจ็ดหมื่นเก้า
อ้าว
ออกมาออกมาออกมา
แม่นี่เจ็ดสิบเก้านะครับห้องเจ็ดสิบเก้า
ลูกชายลูกชาย
ลูกซ้ายนะครับลูกซ้ายหนย่างออกมาแล้ว
การท่องวันท่องวัน
ใช่รอ
เจ้าของเราอยู่เจ้าของเราฝากกันว่าครับ
ของประยุฝากไว้ครับ
ว่าห้องว่าเจ็ดสิบเก้าวะเดียว
ครับแม่ลูกมัน
แม่มันจะตัวมันจะปีแล้วครับแม่เนี่ย
เขาว่าลูกสามท่านเขาว่าเขาว่าซื้อมากันครับซื้อมาเกือบพอปีเลยล่ะ
ลูกสามเอา ประมาณ ประมาณหกปีเนาะ
ครับ
ห้าปีหกปี ลูกเขาว่าลูกสามลูกตัวนี้ลูกสามเป็นว่าเนี่ย
ครับ
อ่าลูกของมัน บ่พอกับบ่บ่มีพอคอกธรรมดา
บอบลูครับพอบลูม้ามเขา
อ่าพอคอกพอดูเอาลูกตัวผู้นะครับ
ครับซื้อม้ามเขา
เอาห้องไว้เจ็ดสิบเก้านะครับ
ครับ
อ่าลูกลูกตัวนั้นนะครับลูก
ครับลูกตัวผู้ตัว
ตัวอ่าลูกตัวทั้งหลัง
ข้างกันนะครับ
แต่ว่า
ก่อนท้องมา
สูงครับสูงไว้สูงไว้ลูกลูกเขาสูงไว้
กาชูงไว้กินนมอยู่นะครับ
สูงเกือบเท่าแม่แล้วครับเนี่ย
กินนมอยู่ ยังบ่ออกนม
จักเดือนครับ
ก็กะบ่ถึกแต่ว่ากินนมอยู่ครับตอนนี้ก็ยังกินอยู่นะ
ประมาณ เจ็ดเดือนหกเดือนเจ็ดเดือน
ครับมันก็ยังกินนมอยู่
เนี่ยยังกินนมอยู่นะครับเนาะ
ครับ
อ่า ลูกตัวผู้
มีแต่มัดไว้บ่ให้มันกินเนี่ยมันใหญ่แล้วมันกินนมเสียอยู่
ห้องไว้แล้วห้องไว้เจ็ดสิบเก้านะครับผม
อีนี่ก็ผมเอาไปตลาดที่
อืม
ไอ้ไทยมันนั่นแหละเนี่ยห้องสี่สิบเจ็ดพันห้าร้อยนะ
อ๋อเนี่ยนี่เห็นบ่ครับเนี่ย
ครับ
โอ้นี่ไปตลาด
เที่ยวไปตลาด
อ่าแม่ลูกเนี่ย
ที่ว่าทายอยู่ตลาดนี่ครับ
สี่สิบเจ็ดเนี่ยเรายังไม่ได้ขายนะครับเด้ออยู่คอกอยู่อ่า
ยังครับยังยัง มองขายก็บ่ฮอดดอก
นี่
สี่สิบหน่อยๆนะมองขายแล้วนะ
อ้าวนี่ นี่ลูกเขาครับ ลูกกับลูกกับแม่สูงเกือบเท่ากันแล้วครับเนี่ย
ครับกินนมอยู่เฉยอยู่
ลูกกินนมอยู่เราห้องเจ็ดสิบเก้านะครับเนาะ
ครับเพิ่นเจ้าของเพิ่นวางสั่นละ
อ่ะ มีซ้ำนี่แม่นบ่ครับ
ครับมีซ้ำนี้ครับ
อ่ามีซ้ำนี่เนาะ
ครับ
ไปไปเนี่ย
เนี่ยของอ้ายเพิ่นเนี่ยอันเชิญมาเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเขาค่อยไปเบิ่งของไอ้เพื่อนอีกทีนึง
ก็ ครับ
บัดนี้ขอเบอร์โทรหน่อยมานะครับเอาขอเบอร์โทรครับผม
ขอเบอร์โทร ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
สามห้าสาม
สามห้าสาม
แปดหนึ่งห้าศูนย์
แปดหนึ่งห้าศูนย์
ครับ
ชื่อว่าอย่างครับ
ชื่อโอครับ
ซื้อพี่โอนะครับซื้อไอโอ
พอกตากลมคือเขาละ ลงท้ายด้วยตากลมคือเขาครับ
ครับผม ตายังก็ครับ
ตากลมครับ
อ่าตากลมตากลมอ่าคอกตากลมของพี่โอนะครับ เพิ่นมี สามสิบสี่สิบตัวครับผมเพิ่นเปิดราคาเกือบเบิดโตทุกตัวครับอ่า ควายพื้นบ้านนะครับเนาะ ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามต่อรองราคาได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ
เป็นบ้านธรรมดา
เดี๋ยวมีพี่คอกหนึ่งเพิ่นว่าของเพิ่นราคา
ไปสามครับไปสาม
ควายเพิ่น ทับฟาร์มครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน
ราคาครับ
แล้ว แต่ของ พี่โอมเพิ่นนี่เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับผมอ่ะ
ครับผม
คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ